เลยไปเลยดูลงเลยทีนี้ ลดละ
พี่เอาตะกร้ามา
ที่แม่เขียนชาตรีนะคะ
เดียวกันวัดเดียวกัน ไปฉันที่เดียวกัน รัตนตรัยและอำนาจบุญกุศล ที่คุณโยมพร้อมด้วยญาติพี่น้องสมาชิกในครอบครัวได้ทำบุญตักบาตรในวันนี้ ต่างคนต่างได้ทำบุญเจ้าที่ถึง
คนนครศรีธรรมราชมาเนี่ยพบกันก่อน บรรยากาศนี่ว่ามา นี่ได้ มาเสริมพอดี
ไปตรงไหนบ้างไปมายัง ก็ยังไม่ได้ไป
ฮะ
สองคน